สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวนิชาพัฒน์คำเตย
ดิฉันนางสาวมาตา รุ่งศรี
และดิฉันนางสาวปอแก้ว กาลนันท์
พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนเพชรพิทยาคม จังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้จะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์เรื่อง กระถางต้นไม้จากหน้ากากอนามัยแบบใช้แล้วทิ้ง เชิญรับชมได้เลยค่ะ ที่มาและความสำคัญ เนื่องจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ประเทศต่างๆ ทั่วโลกต่างใช้กลยุทธ์ของตนเองเพื่อต่อสู้กับไวรัส ซาร์สโควี ทู ซึ่งก่อให้เกิดโรคโควิด สิบเก้า หนึ่งในมาตรการด้านสุขภาพที่แพร่หลายมากที่สุดคือการสวม พี พี อี หรืออุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลเพื่อลดการแพร่กระจายเชื้อ การสวมใส่หน้ากากอนามัยแบบใช้แล้วทิ้งกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันในเกือบทุกประเทศ ทำให้ปริมาณขยะจากหน้ากากอนามัยเพิ่มสูงขึ้นอย่างมาก หน้ากากอนามัยแบบใช้แล้วทิ้งส่วนใหญ่ถูกนำไปกำจัดอย่างไม่ถูกต้อง ทั้งในด้านการควบคุมอันตรายทางชีวภาพและการจัดการของเสีย ซึ่งหน้ากากเหล่านี้ส่วนใหญ่ทำจากเส้นใยโพลีโพรไพลีน ซึ่งเป็นเทอร์โมพลาสติกที่ส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อม เมื่อโพลีโพรไพลีนย่อยสลายจะปล่อยสารพิษและไมโครพลาสติกที่สามารถกระจายเข้าสู่แหล่งน้ำและห่วงโซ่อาหารได้ ด้วยเหตุผลทั้งหมดเหล่านี้ ทางเราจึงต้องการหาวิธีรีไซเคิลหน้ากากอนามัยแบบใช้แล้วทิ้ง เพื่อให้ผู้คนที่บ้านหรือที่ทำงานสามารถกำจัดและใช้ประโยชน์จากหน้ากากอนามัยแบบใช้แล้วทิ้ง ให้เกิดประโยชน์สูงสุด สิ่งนี้จะช่วยลดปริมาณขยะพลาสติก ช่วยสิ่งแวดล้อม และเป็นแหล่งทรัพยากรที่เป็นประโยชน์สำหรับมนุษย์ในระยะยาว วัตถุประสงค์ข้อที่ หนึ่ง เพื่อวิจัยการเก็บรวบรวม ฆ่าเชื้อ และรีไซเคิลหน้ากากอนามัยแบบใช้แล้วทิ้งอย่างปลอดภัย วัตถุประสงค์ข้อที่ สอง เพื่อปรับแต่งวิธีการให้เหมาะสำหรับใช้ในบ้าน โรงเรียน หรือธุรกิจขนาดเล็ก
วัสดุและอุปกรณ์แบ่งได้เป็น ห้า ขั้นตอน คือ หนึ่ง ขั้นตอนการเก็บแมส สิ่งที่ต้องมีคือ ถังขยะ ฟิวเจอร์บอร์ดสำหรับตัดเป็นฝาปิดถังขยะ ถุงดำ สอง ขั้นตอนการฆ่าเชื้อ เราจะใช้เครื่องออโตเคลฟ ถุงพลาสติกกันความร้อนสำหรับใส่แมส สาม อุปกรณ์ทั่วไปจะมีเป็นกรรไกร แมส หลอดพลาสติกที่ไม่ใช้งานแล้ว และซิลิโคนสำหรับทำแม่พิมพ์ สี่ ขั้นตอนการอบ จะมีเตาอบ ถุงมือเตาอบ ถังน้ำแข็งโลหะ ถ้วยโลหะ และถ้วยฟอยล์ วิธีการทำแบ่งเป็นสองขั้นตอน หนึ่ง ขั้นตอนการทำแม่พิมพ์ซิลิโคน ใช้ซิลิโคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผสมกับอะซิโตนในอัตราส่วน ห้าต่อสอง สำหรับแม่พิมพ์ ขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง นำถังขยะไปวางตามสถานที่ต่างๆ เพื่อรับบริจาคแมสที่ต้องการทิ้ง สอง นำแมสเข้าไปอบในเครื่องออโตเคลฟที่ความร้อน หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเป็นเวลา ยี่สิบ นาที สาม เมื่อแมสผ่านการฆ่าเชื้อ นำสายคล้องหูและนำลวดบริเวณจมูกออก และนำแมสไปตัดเป็นชิ้นเล็กๆ สี่ นำแมสที่ตัดแล้วใส่ในถังน้ำแข็งและเอาเข้าอบที่ความร้อน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ห้า เมื่อแมสละลาย นำบีกเกอร์ไปกดทับไว้เพื่อให้เป็นทรง เนื่องจากว่าเมื่อนำพลาสติกออกมาจากเตาอบ พลาสติกที่ละลายนั้นแข็งตัวเร็วเกินไป จึงไม่สามารถใช้แม่พิมพ์ซิลิโคนได้ เราจึงต้องใช้วิธีการใส่ลงไปในถังน้ำแข็งและเอาเข้าเตาอบแทน และเนื่องจากพลาสติกละลายไวเกินไป พวกเราจึงได้ทำอีกหนึ่งอันขึ้นมาใหม่ โดยใช้หลอดพลาสติกไปผสมเพื่อลดเวลาในการแข็งตัว ซึ่งขั้นตอนการทำจะเหมือนกับตัวแรก คือนำแมสผสมหลอดพลาสติกที่ผ่านการตัดให้เป็นชิ้นเล็ก ใส่ในถ้วยฟอยล์และนำถ้วยโลหะขนาดเล็กกว่ามากดทับไว้ตรงกลางเพื่อให้เป็นรูปทรง
ตามวัตถุประสงค์ที่ระบุไว้ เราได้แสดงให้เห็นว่าหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วสามารถรวบรวมมารีไซเคิลทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้งานได้อย่างปลอดภัยได้ ซึ่งจะช่วยลดปริมาณของเสียต่อสิ่งแวดล้อมที่อาจแพร่กระจายเชื้อโรคไวรัส ในอนาคตนะคะ เราต้องการขยายขอบเขตของการวิจัยและการทดลองของเรา เพื่อเปลี่ยนคุณลักษณะของผลิตภัณฑ์ไม่ให้แข็งตัวไวในขณะเทลงในแม่พิมพ์ซิลิโคนได้ ขอบคุณค่ะ